ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากทุกช่องนะครับของทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนนะครับผมนี่เนาะสาขาจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับผมอย่างที่ผมได้ไตเติ้ลกับพี่น้องป้องไปนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามนะครับข้าวสีชมพูหรือว่าพิงค์เลดี้ครับ หลังจากที่เขาทำการปักดำไปแล้วนะครับเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ทำการกำจัดหญ้านะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการ วิทน้ำเข้าในแปลงนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการหว่านปุ๋ยนะครับสูตรแตกรากแตกกอต่อไปนะครับเอารายละเอียดต่างๆสิเป็นอย่างไรครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเรามายังแปลงของแฮปปี้การเกษตรนะครับพิงค์เลดี้ของเราครับผมนี่เนาะ ซึ่งอยู่ข้างนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนของเราเนี่ยครับผมนี่เนาะ ซึ่งปกติแล้วนะครับในทุกวันก็จะมีลูกค้านะครับเต็มพื้นที่ร้านนะครับ แต่ว่าทุกวันจันทร์นะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนของเรานะครับผมนี่เนาะกับพักหนึ่งมื้อนะครับทุกวันจันทร์นะครับแต่ว่าจากวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะก็เปิดตามปกตินะครับผมเอาครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งกันนะครับผมนี่ อุ้ยครับเป็นแต่สอนให้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับพิงค์เลดี้นะครับหรือว่าข้าวสีชมพูของเรานะครับหลังจากทำการปักดำนะครับสามสัปดาห์ผ่านไปนะครับผมเนี่ยเนาะพอตาติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลปรากฏว่าวัชพืชนะครับต่างๆก็ขึ้นมาครับพี่น้องครับ เขาก็ใส่สารกำจัดหญ้านะครับที่เป็นอินทรีย์ครับผมนี่เนาะ กำจัดหญ้านะครับซึ่งตอนนี้ก็ตายลงนะครับบ่หน่อยเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผืนนาครับผมนี่เนาะ นี่ครับผมนี่ หลังจากนั้นแล้วนะครับนี่เมื่อเขากำจัดแล้วก็จะเป็นสี่ครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่นี่เออเอา ทีมงานเขาเออใหญ่ถือเง่าเพราะบ้านไหนเออนี่ เห็นบ่ก็สิเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการหว่านปุ๋ย สูตรแตกรากแตกกอต่อไปครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาไปไปเบิ่งมุมใหม่ครับพี่น้องครับไป เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเข้ามาขั้นแท่หน้าทั้งนี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับข้าวทางด้านนี้นะครับเป็นข้าวอีกแปลงหนึ่งนะครับผมของคุณตาคุณยายเพิ่นเนาะ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับพี่น้องครับนี่เนาะแต่ว่าข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ ก็เฮาปลูกเพื่อสีอ่าเขาเรียกว่าเป็นสีสันนะครับของทางร้านเนาะ โดยเราก็ปลูกพิงค์เลดี้นะครับหรือว่าข้าวสีชมพูของเราเนี่ยครับผมพี่น้องครับเมื่อกี้อาจสิเบิ้งไก่พี่น้องครับเอามาเบิ้งนี่ใกล้ๆนี่เอาบ่นี่ นี่ครับผมนี่ต้นสมบูรณ์ก็จะเป็นจังซี่นะครับหลังจากนั้นนี่อีกจักหน่อยเฮาก็สิได้ทำการอ่า ใส่ปุ๋ยนะครับ เอาวิทน้ำเข้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกสักหน่อยมันก็จะแตกกอต่างๆต่อไปนะครับ ส่วนที่เป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้มันกลายพันธุ์ครับพี่น้องครับเราก็ต้องดึงออกครับมีอยู่พอสมควรอยู่ครับผมพี่น้องครับเนาะหลังจากที่เอาน้ำเข้าปั๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะทำการหว่านปุ๋ยต่อไปนะครับผมเอาพี่น้องครับยางมาทั้งนี้ครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งมุมทางด้านนี้ครับผมนี่เป็นต้น หรือว่าเป็นจุ่มที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับอีกจุ่มหนึ่งเนาะเห็นบ่นี่ขนาด เพิ่งทำการ ปักดำไปนะครับได้ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ยังไม่ได้เอาน้ำใส่ ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยนะครับผลปรากฏว่าแตกกอดีมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเอาว่าจะให้กับพี่กับน้องนะครับได้รับฟังกันนะครับว่าสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ซึ่งจากปกติแล้วนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่นั้นนะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีม่วงนะครับออกสีม่วงค่ำๆนะครับว่าสิเป็นลักษณะของใบ หรือว่าลักษณะของเมล็ดนะครับผมเนี่ยเนาะแต่ว่าข้าวสีชมพูนั้นนะครับเป็นการกลายพันธุ์จากสีม่วงนะครับมาเป็นสีชมพูนะครับผมนี่ ก็เลยมีลักษณะเป็นพิเศษนะครับผมนี่ก็คือเรื่องของสีสันก็คือจากไรซ์เบอร์รี่สีม่วงนะครับก็กลายเป็นสีชมพูนะครับซึ่งมีลักษณะ สีม่วงอ่อนลงนะครับกลายเป็นสีชมพูเนาะก็เลย เฮ็ดให้ต้นลักษณะของต้นนะครับลักษณะของใบลักษณะของเมล็ดนะครับที่มีความเหมือนแต่ว่ามีความแตกต่างนะครับจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผมเอาครับสำหรับมื้อนี้นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็เลยมา บอกจานะครับถึงความเคลื่อนไหวถึงความคืบหน้านะครับ ความ ของการเจริญเติบโตนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับไปเบิ่งกันหลังจากที่เราทำการปักดำนะครับเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนะครับผมนี่เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆของการเจริญเติบโตสิเป็นอย่างไรหลังจากนี้เขาก็สิเอาน้ำเข้าหลังจากนั้นเขาก็สิหว่านปุ๋ยสูตรแตกรากแตกกอต่อไปนะครับแล้วก็เข้ามาเบิ่งพัฒนาการนะครับของการเจริญเติบโตของข้าวสายพันธุ์นี้ด้วยกันนะครับเอาจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับในการติดตามนะครับที่แฮปปี้การเกษตรรวมทั้งเมล็ดของข้าวด้วยนะครับถ้าท่านใดที่มีความสนใจเด้อเรามีแบ่งปันนะครับผมซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้สามารถที่จะทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับผมใส่ในการเพาะปลูกนะครับประดับประดานะครับตามบ้านเรือน เอ่อ และก็ร้านค้าต่างๆนะครับรวมทั้งคาเฟ่ต่างๆนะครับผมสามารถที่เอาไปประดับประดาเพื่อความสวยงามของสถานที่นะครับที่เราจะนำไปปลูกด้วยนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ อุ้ยงามคักปัญญังครับผมพิงค์เลดี้หรือว่าข้าวสีชมพูครับผม